สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบูมก็เช้าของวันที่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหา เป็นวันดีๆวันหนึ่งเลยแหละ เนาะ วันนี้บูมก็ได้รับแบบการติดต่อจากลูกค้ามานะคะ ให้นัดดูบ้านที่ไอเดน ไอเดนเนี่ยเป็นโครงการใหม่นะคะ ที่บริษัท ไอ คิว ไอ ได้ไปโคไว้เพื่อที่จะให้เอเจนต์ของบริษัทเนี่ยทำการตลาดเนาะ แล้วก็บูมอ่ะก็ไม่เคยโพสต์เลยหลังบ้านไอเดนเนี่ย แต่วันนั้นอ่ะก็คืออยากโพสต์ โพสต์ปุ๊บ อืม ลูกค้าก็มาน่าจะมาทางกลุ่มนะ เพราะว่าบูมอ่ะไปโพสต์ในกลุ่ม แล้วก็อัพลงใน Marketplace ของ Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทักมาสอบถามข้อมูลไอเดน แล้วบูมก็ขอเบอร์ติดต่อไป แต่ว่าตอนนั้นก็แบบโทรไปแล้วลูกค้าก็บอกว่า เขาก็ถามว่าบ้านไอเดนเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วบูมก็บอกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เขาบอกเออเสียดายจัง เขาว่าอยากได้บ้านโซนเลียบด่วนเลย ประมาณลาดปลาเค้ายี่สิบกว่ากับสี่สิบรู้สึกนะคะ แล้วบูมก็ตอนนั้นคือเขายังไม่บอก แล้วบูมก็วางสายไป เพราะว่าไอเอเดนเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่เขาต้องการ แล้วบูมก็แบบโอ๊ยเครียด เห็น เห็นข้อความเขาแล้วเครียดว่าทำไมแบบไม่คุยต่อให้ยาวกว่านี้ อะไรเงี้ย เพราะว่าซับบริษัทเนี่ยมีเยอะมากของพี่ๆใน ใน ใน ไอ คิว ไอ นะคะ ก็คือสามารถไปแบบติดต่อพี่เขาได้ ถ้าลูกค้าสนใจอะไรเงี้ย แล้วหนูก็วางสายไปสักสองชั่วโมงได้แหละ ชั่วโมง สองชั่วโมง แล้วหนูก็ตัดสินใจทักเขาไปใหม่ ทักไปนะคะ ไม่โทรไป เอ่อ ทักเข้าไปว่าแบบต้องการประมาณไหน ราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่า แปดถึงสิบเอ็ด ล้านใช่ไหมคะ ที่เขาบอกความต้องการมาตั้งแต่แรก แล้วก็บูมก็เลยไปหาซับของพี่ๆ บูมเองเนี่ยยังมีซับน้อย บูมก็เลยไปหาซับของพี่ๆในเพจ บี ซี พี นะคะ บี ซี พี หรือ ไอ คิว ไอ Housing แล้วทีเนี้ยก็ได้มาสามหลัง ก็มี แปดล้านเก้า แปดล้านห้า แปดล้านห้า สองหลัง ก็จะมีของพี่มาศ พี่นัน พี่ติ๋ว แล้วบูมก็ตัดสินใจเรียบเรียงเก็บข้อมูลลงในข้อมูลในคอมพิวเตอร์ แล้วตัดสินใจส่งให้ลูกค้าไปทีละหลัง แต่ส่งติดติดกันสามหลัง เพื่อที่จะลูกค้าให้ลูกค้าตัดสินใจ แล้วพอลูกค้าก็แบบ เออ เขาก็เงียบไปอะเนาะ แล้วบูมก็แบบ เออ ตัดใจแล้วว่า อืม ไม่น่าจะขายได้ ไม่น่าจะปิดได้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่น่าจะแบบดิวลูกค้าได้ บูมก็เลยตัด- ตัดสินใจเงียบไป แล้วก็พอเงียบไปปุ๊บ ลูกค้าก็ทักมาอีกรอบนึงบอกว่า ขอนัดชมไอประมาณว่าขอข้อมูลไอเดนแบบชัดๆ บูมก็ส่งข้อมูลไปส่งไฟล์วิดีโอไปที่ทางบริษัทได้เคยไปถ่ายทำนะคะ แล้วเหมือน เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาถามแฟนแป๊บหนึ่ง ถามแฟนก่อนว่าจะนัดวันไหนแต่เป็นเสาร์อาทิตย์ บูมก็โอเคดีใจละ ตื่นเต้นละ โทรไปบอกพี่ติ๋วละว่าเออ ลูกค้านัดดูบ้านแล้วนะ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าวันไหน แต่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์ แล้ว มันมีอยู่แป๊บหนึ่ง อยู่ๆเขาก็ส่งเพจขายบ้านมา ไม่ใช่เพจ เขาเรียกอะไรอะ เว็บขายบ้านมาในบู ส่งให้บูม แล้วบูมก็งงว่าส่งให้บูมทำไมมันเป็นบ้านประมาณเรือนไทยอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แล้วเหมือนเขาก็บอกว่าเขาบูมก็แบบกดไลค์ไปอะเนาะ ก็รู้ ก็อ่านแล้วน่าจะส่งผิด เขาบอกว่าขอโทษนะครับ พอดีส่งผิดจะส่งให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย แล้วสักแป๊บนึงเขาก็คุยอีก คุยต่อเรื่องรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ว่ากี่เท่าไรอะไรอย่างเงี้ย บูมก็ส่งข้อมูลไปแบบชัดๆ แล้วสุดท้ายเขาก็แบบ เหมือนน่าจะติดต่อแฟนเขาได้แหละ แล้วเขาก็บอกว่า โอเค พี่นัดดูบ้านเป็นวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งเนาะที่เอเดน ไอเดน แล้วบูมก็บูมว่าโอ๊ย อีดอก แบบเป็นการเปิดบ้านครั้งแรกของบูมเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เปิดบ้านครั้งแรกสิ บูมอ่ะเปิดมาหลายที่แล้ว แต่อันนี้เป็นทรัพย์มือหนึ่งที่ทางบริษัทมี แล้วบูมเป็นคนแรกนะคะ ที่แบบ เหมือนดิวลูกค้าไปได้ แต่ก็นั่นแหละ ดิวไปได้ไม่ได้หมายความว่าจะจบได้เนาะ ไป ดูกันอีกว่าบูมจะจบได้ไหม แต่บูมอะภาวนามากว่าอยากจบมากเลยนะคะ เพราะว่า โครงการมันคุณภาพจริงๆ แล้วก็ส่วนลดเนี่ยเยอะมากๆเลย กับบ้านราคาที่เริ่มต้นตั้งแต่ สิบเอ็ด ล้านอะแล้วมีส่วนลดอีกอะคือแบบ ที่บูมอ่านอ่านรายละเอียดมาก็คือ ส่วนกลางโน่นนั่นนี่ก็คือแบบได้เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันว่าแบบ บูมเนี่ย จะปิดการขายได้ไหม แต่บูมอะคิดว่าบูมปิดได้ โอเค ไว้เจอกันนะคะ ในตอนที่บูมเดินทางไปโดยรถเมล์เนาะ รถเมล์แล้วก็ บี ที เอส แล้วก็นั่งวินไปที่หน้าหมู่บ้านนะคะ นัดพี่ติวไว้ โอเค เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้บูมก็มารอรถเมล์อยู่นะคะ ที่จะนัดลูกค้าไปดู บ้านเนาะ ตอนนี้กำลังรอรถเมล์หนึ่งสองเก้าที่ผ่านหน้าเซ็นทรัลอยู่นะคะ ก็ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนรถเมล์สายสองหก นั่งอยู่นี้ เนาะ นี่เหมือนชัยยุทธเนี่ย มารอพี่ติ๋วที่เรามารอที่พี่ติ๋วที่อเวนิวเนาะ หลบร้อนหน่อย ตอนนี้กำลังเดินรอเวลา นัดพี่ติ๋วไว้บ่ายสองโมงนะคะ
ในหนึ่งร้อยเมตร
ตอนนี้นะคะบูมอยู่ที่ไอเดนแล้วกำลังรอลูกค้านัดลูกค้าไว้ตอนบ่ายสามโมง ตอนนี้ก็อยู่ที่ไอเดนเนาะ ลักษณะก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้เป็นโครงการมือหนึ่งนะคะ อยู่เส้นเกษตรพหลโยธินนะคะ โอเค โครงการตอนนี้ก็ถือว่าประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ แต่ก็ยังมีบ้านตัวอย่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ไปถ่ายอีกช่วงหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ
เชิญเลยค่ะ มาจากไหนกันนะคะ ใหญ่นี่เดี๋ยวตก
นี่เหมือนชัยยุทธเนี่ย